ายดีเนาะ สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักทายทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนาเนาะ มาเบิ่งทุ่งนาเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาแซงนาปรังเนาะ อากาศวันนี้หนาวเย็นเล็กน้อยเนาะ มีลมเย็นๆ เนาะพี่น้อง เสียงเขียดจะนาก็ฮ้องอยู่ทางฟากเบื้องนั้นพุ้นเนาะ เนาะ ດົນแล้วเนาะ หลายมื้อแล้วบ่ได้ขึ้นมาไลฟ์สดเนาะ มื้อนี้ก็เป็น ถือว่าได้โอกาส อุ๊ยๆ นก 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 โอ้ย บ่เห็นเนาะ มันไกลเนาะ ไปละ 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 สบายดี ยายไพ เจ้าเอาหยังเฮ็ดใจเนาะ สบายดี อ้าว ซอรี่ กดผิด กดผิด ข้อยขอโทษ ข้อยกดผิดแล้ว ส่งให้น้องใหม่แหน่ <laughs> ส่งใหม่แหน่ <laughs> น้องอยากใส่ประแจนะ เฮ็ดแนวใด <laughs> คือไล่ คือไกลแท้ว่าซั่นเดะ ไกลบ่ โอเค กดได้ละ <laughs> ไกลโพดหวา น้องอยากเอาอันภาพอันดอกหญ้านี่เด้ ดอกหญ้าที่ลมพัดปิววีวีนะ สบายดีทักทายเนาะ ยายไพสวีเดนเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาหา มาเบิ่งนาเนาะ มาเบิ่งนานำเด้ ย้านดำซั่นบ่ บ่มีแดดนะ บ่มีแดด บ่มีแดดมื้อนี้นะ ไปใกล้ๆ แหน่ เพิ่นว่า โดย ได้ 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 รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่พุ้นแหละ <laughs> มันบ่ทันออกฮวงเทื่อข้าวนะ เด้ <laughs> ยังบ่ทันออกฮวงเทื่อ ได้บ่ มันจะ ขอโทษเด้อ สะเทือนเล็กน้อย กล้องนี่ก็ได้ <laughs> ขอโทษขออภัย <laughs> โอ้ย เห็นอันนั้น ขอโทษ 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 ได้บ่ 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 <laughs> ภาพบ่ชัดเจนปานใดเนาะ แม่นบ่ ขอโทษเด้อ เอ้า ให้ภาพน้องซูมหลายโพดนี่นะ ปรับบ่ได้ เอ้า น้ำหลายบ่เนาะ ว่าซั่นนี่เพิ่นว่า อัน หรือน้ำฝนว่าซั่น น้ำนาแซง น้ำภาพมันมัว มันขาวเนาะ แม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใด เบิ่ง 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 น้องปรับก่อนเด้อ โอเค ได้อยู่หวา บ่มีแดดนะมื้อนี้นะ ฟ้าบดนะ บ่ต้องปรับว่าซั่นเด้ โดยมันบ่มีแดด แล้วมันก็เลยบ่งาม แต่ว่ามันเห็นขาอันตั้งก้องเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ ซอรี่เด้อ <laughs> ยายไพ ซอรี่ ซอรี่ ภาพมันคือมัว มีแดดนะมื้อนี้ หาโอกาส บ่ต้องซูม เอาธรรมชาติเลยว่าซั่น โดย โดย เน็ต มันหมุนเนาะ แม่น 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 มันหมุนนะ ติ้ว ติ้ว หมุนติ้ว ติ้ว ว่าซั่นเด <laughs> ค่ะ มื้อนี้บ่ได้กิน มื้อนี้ก็เลยมานา <laughs> ได้บ่ เน็ตได้บ่เนาะ มันหมุนติ้วๆ เนาะ เป็น สัตว์เป็นบาดๆ ว่าซั่นเด โอ้ แล้วก็หมุนเนาะ <laughs> โดย ได้นาแซง บ่ทันได้เป็นฮวงเทื่อเนาะ ยังเทื่อ แล้วบุญสงกรานต์พู้นแหละ แล้วปีใหม่เนาะ มันจึงเป็นถอกฮวงแหละ บาดนั้นน่ะเนาะ อันนี้แม่นน้ำนาแซง ตัวนี้แม่นเพิ่นจะใช้น้ำชลประทาน ใช้ชลประทานนะ เด้ อันนั้นแล้วก็หมุนเฮ็ดกิน หรือเฮ็ดขายว่าซั่น โอ้ย ขายแนวพันธุ์อันนี้นะ <laughs> ภาพมันคือบ่คักปานใดเนาะ ยายไพเนาะ เด้ เอาไปทางนี้ยังเห็นภูเขาอยู่เด้ บ้านข้อยเริ่มอุ้มท้องแล้ว เออ ดีแท้ เริ่มอุ้มท้องแล้วเด้เนาะ อยู่พุ้นเนาะ มันดำลุนนะ ทางนี้นะ ลมพัดขนาด มาทักทายแป๊บๆ ยายไพสวีเดนเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่จริงมาไลฟ์อีกอยู่บ้านเป็ดน้อย สาวลาวบ้านนาพู้นแหละ อ๋อ ถ้าน้ำสมบูรณ์ก็ตั้งห่วงไว้ โอ้ น่าจะบ่สมบูรณ์ มาไลฟ์แล้วแบตน้องเมิด แบตน้องเมิด น้องก็เลยมาทักทายจักหน่อย ไลฟ์สดเนาะ กะห่างหลายมื้อละ อันมื้อนั้นกะไลฟ์อยู่เนาะ ไลฟ์สด โอ้ พี่ซู มาดามเพิ่นก็มาเด้นี่นะเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะ มาดามสุดีเค มาดามเนาะ จากประเทศนอร์เวย์เนาะ สวัสดียายไพ ว่าซั่นนี่เนาะ สุดีเค มาดามนอร์เวย์ เพิ่นทักทายเนาะ ยายซู มอร์นิ่งเนาะ กาแฟเด้อ สองแก้ว เพิ่นว่ากาแฟดำ ฟื้นละติ ว่าซั่น โอ้ย พากันไปไสเด้ คือว่ามีฟื้นเด้เนาะ <laughs> เพิ่นพากันไปทางใดเนาะ <laughs> มีฟื้นอีก อันนี้มันภาพมันซูมโพดบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด โอเค แนวนี้ก็ไคแด พากันไปหาเลาะว่าซั่นเด้ โอ้ คือดีแท้ ไปเลาะเนาะ นั่งดื่มกาแฟอยู่พอดีเลยยายไพเนาะ ตามภาษาคนโสด ป๊าดติโธ่ แม่นบ่ แม่นบ่ <laughs> ตามภาษาคนโสดพุ้นน่ะ น้องก็โสดคือกัน บ่ได้เลาะเลยเนาะ เลี้ยงหลาน บ่ได้เลาะทางใดนะ ข้อยเพิ่งตื่นคือกัน เพิ่นว่าเด้ โอ้ หนาว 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 ลมหนาวมาแล้ว พายุเข้าบ่จักเนาะ เด้ๆๆ เบิ่ง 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 อัน แต่อันนี้นี่นะ ลมนะ ยัง แม่นหยังเกาะ ยังสิ เป็ดเอ้ย ผู้สาวผัวเผลอเต้นตัว <laughs> โอ้ยเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ พากัน ผัวเผลอมาเจอกันหนาวๆ อยู่บ้านก็หนาวว่าซั่นนี่ แม่นบ่ อันนั้นเพิ่นก็ไปนามา อันนั้นน่ะ โอ้ เพิ่นคือเป้ เพิ่นคือมีหลานหลายแท้อันนั้น <laughs> เพิ่นมีหนองปลาอยู่หั่นเด้ โอ้ ได้ปลาหลายเนาะ <laughs> ปลาหยังอันนั้นน่ะ <laughs> โอ้ย หนาวๆ อยู่แถวบ้านก็หนาวเนาะ เมื่อวาน 8 องศา อยู่บ้านแม่ต้มน้ำอาบ แม่นบ่ โอ้ พี่สู้ก็หัวอักๆๆๆ มาเนาะ <laughs> หนาวหั้นแหละยังว่า สิได้ต้มน้ำอาบก่อนเด้อ ซั่นเด้อ ผัวเผลอเจอกันเพิ่นว่า <laughs> ผัวเผลอเจอกันเพิ่นว่าเด้เนาะ ขอบคุณเด้อ มาเด้อ มื้อนี้ก็ไลฟ์ทักทาย ห่างหายจากไลฟ์ไปโดนหลายเนาะ แม่นบ่เนาะ ข้าวงามแท้เป็ด ว่าซั่นเด้เนาะ โดยข้าวเพิ่น ทุ่งนี่นะ <laughs> ตอนแลงไปเล่นบ่าวฝั่งลาวกัน ยายสุ ว่าซั่นเด้ โอ้ย ไปเล่นทางใดเด้ บ่าวฝั่งลาวทางใด ยายไพนี่เพิ่นไปหลาย บ้านเก่ามื้อวานเด้อ ยายสุ ว่าซั่นเด้ โอ้ย น้องเห็นอยู่ อยู่ไสก็เห็นเด้อ ผู้สาวอันผัวเผลอนี่นะ น้องบ่ได้เลาะได้หยังแล้ว บ่มีเงินเติมเน็ต เลาะ <laughs> อินเทอร์เน็ตมันแพงเนาะ บ้านเก่าเมื่อวานเด้อ ยายสุ ไปเล่นบ่าวตำรวจ ว่าซั่นเด้ โอ้ บ่าวตำรวจทางใดเด้เนาะ อ้ายอันนั้นหั่นหวา อ้ายอาบหั่นบ่ แม่นลาวบ่ แม่นหรือบ่แม่น <laughs> ของข้อยน่ะเผลอตลอด ของเจ้ายามใด 10 เผลอยายไพ <laughs> เป็ดว่าสิขึ้นแต่ 15 นาที ตอนนี้ได้ 11 นาทีแล้ว ข้อยเผลอ 24 ชั่วโมงพุ้นน่ะ โอ้โธ่ หลับนอนเด้อ รักษาสุขภาพแหน่เด้อ บ่ได้ ข้อยจอบหลอย ว่าซั่นนี่เพิ่นว่า เป็ดหั้นบ่ได้ไปเลาะหลายพอปานใดเนาะ เพราะว่าบ่มี <laughs> อินเทอร์เน็ตมันแพง บ่มีเงินเติมอินเทอร์เน็ตเลยบ่ได้ไปเล่นทางใด <laughs> อีกอย่างกะบ้าน อันที่ว่าบ้านเป็ดน้อยสาวลาวหั้นกะ 5 หลักกิโลไปสู่เส้นชัยคือกัน ก็เลยว่าเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปทางใดเนาะ ที่จริงก็มาไลฟ์บ้านเป็ดน้อยสาวลาวบ้านนาหั้นแหละ แล้วมันเน็ต บ่แม่น แบตหมด อ้ายขันทอง สบายดีเด้อ อ้ายไข่เค็ม อ้ายไข่หนาวบ่ล่ะ ว่าซั่นเด้ โดยหนาว หนาว น้องยังบ่ทันได้เฮ็ดเลย แบบอ้ายบอกหั้นน่ะ เดี๋ยวน้องสิลองหาเบิ่งจักบาทก่อนนะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายขันทอง อ้ายไข่เค็มเด้อ ยายไพเนาะ สวีเดนเนาะ พี่ไพเนาะ สวีเดนเนาะ ยายไพสวีเดน ชื่อบ้านเพิ่นเนาะ แล้วก็สุดีเค มาดามนอร์เวย์เนาะ ไพ ว่าซั่นเด้ ขันไซ สวัสดีจ้า ว่าซั่นเด้ <laughs> <laughs> งามอยู่บ่ข้าว ไผยายสู้ตอบเพิ่นแหน่ ตอบเพิ่นแหน่หั้นนะ ยายสู้ตอบอันนั้น พี่สู้ <laughs> ลงพี่สู้ตอบยายไพแหน่ <laughs> อ้ายไข่ อ้ายขันทอง สบายดี หนาวบ่ ฝั่งไทยหนาวบ่เนาะ ถ้าฝั่งยุโรปหั้นบ่ให้ว่าแหละหนาวเนาะ ยายสู้ เจ้าอยู่โดนบ่มื้อคืนยายสู้ ว่าซั่นเด้เนาะ ตอนเช้าแม่นบ่นี่ โอ้ย เฮากำลังสิค่ำ เพิ่นเป็นตอนเช้าเนาะ ยังว่า ข้อยเข้าครัว ว่าซั่นเด้ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังกิน เข้าครัวน่ะ ข้อยลืมเบิ่งนาฬิกา ว่าซั่นเด้ ตอนนี้แม่นอัน โอ้ จะฮอด 6 โมงแล้วเด้เนาะ อ้ายไข่ก็สวัสดีทุกๆ บ้านครับ น่ารักทุกๆ คนเลยเนาะ จากขันไซหวาบัดนี้ มื้อนั้นขันทอง มื้อนี้ขันไซหวา เว้าเรื่องเมื่อวานนี้จ้าน้องเป็ด อ๋อ คุยกันเรื่องเมื่อวานนี้ โดย โดย พี่สู้ได้ยินบ่เนาะ บ่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่นะ จิบกาแฟนะ เพิ่นบ่ตอบเด้ สบายดีครับ ว่าซั่นเด้เนาะ ขันไซ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าซั่นเด้ <laughs> สบายดีเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้ก็สิฮอด 6 โมงแล้วเนาะ ยังอีก 4 นาทีเนาะ 6 โมงว่าสิกลับบ้านแล้วเด้ สิไปนึ่งข้าว <laughs> นี่ แม่ของเพื่อนเพิ่นก็กลับบ้านแล้ว เพิ่นมีหนองปลา เพิ่นมีหนองปลา เพิ่นมา อันนั้นเพิ่นจะเมือเฮือนอันนั้นน่ะ เมื่อกี้นี้สามีเพิ่นกับหลานๆ เมือแล้วเด้ เพิ่นขี่รถถีบไปละ ขี่รถถีบเมือแล้ว จักหน่อยเฮาก็สิเมือคือกัน คิดฮอดบ้านบ่ยายไพ เว้าเรื่อง อ๋อ สบายดีครับ อันนี้เด้อเนาะ มา มา ผู้บ่าวมาเที่ยวเมืองหนาวว่าซั่นเด้ อ้ายขันไซไปเที่ยวเมืองหนาวนำเพิ่นแหน่ อยู่สวีเดน ไปเที่ยวนำเพิ่นแหน่เด้อ คิดฮอดจ้าเนาะ เห็นขี่รถถีบแล้วคิดฮอดแม่เนาะ แม่เป็ดก็ขี่รถถีบได้ ยายไพ เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น <laughs> เพิ่นขับบ่เป็น เพิ่นก็เลยว่า อันขี่รถ อันจักรยานหั้นแหละ แต่ว่ามันได้ออกกำลังกายก็ดีอยู่เนาะ ดีอยู่ <laughs> บรรยากาศยามแลง แม่น มื้อนี้แต่ว่าเสียทีที่ว่าบ่มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ เลยบ่ได้ซ้ำ ได้แต่ความหนาวนี่แหละ คิดฮอดบ้านเด้ เพิ่นว่าเนาะ โดย โดย คิดฮอดบ้านเนาะ มื้อใดสิได้มายามบ้านเนาะ อยู่ต่างประเทศหั้น เอาละเด้อ ครบเวลาแล้วเด้อ ยายไพเนาะ ฮอดเวลาแล้วเนาะ ว่าสิเอา 15 นาทีเนาะ เป็ดจะเมือละเมือนึ่งข้าวก่อน ค่ำละ จ้าว่าซั่นเด้ เลิฟๆเนาะเลิฟๆเด้อเนาะคิดฮอด อันเลิฟๆเด้อเนาะยายไพโอไข่เค็มสตูดิโออันนี้บ้านใหญ่เพิ่นเนาะ เด้ในบ้านเพิ่นอันนี้นะยายไพ ไข่เค็มสตูดิโอเนาะเป็นเพื่อนกันละวะไปลิ้นไปเที่ยวนำเพิ่นละวะเพิ่นก็มักฟังเพลงเด้อเนาะไข่เค็มสตูดิโอเนาะ มื้อนี้ก็ขอบใจยายไพหลายๆเด้อเลิฟๆเด้อขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็ พี่สุเนาะแล้วก็อ้ายขันทองเฮานำเด้อเนาะ ที่มาเบิ่งทงไร่ทงนานำแวะมาทักทายให้กำลังใจมาเว้ามาล้มกันเนาะคิดฮอดเด้อว่าซั่นนี่โดยเป็นแล้วจ้าว่าซั่นนี่ อ๋อเป็นแล้วเนาะเป็นเพื่อนกันแล้วโดยดีแล้วดีแล้วเป็นเพื่อนกัน เนาะ ค่อยเอาบ้านนี้ไปเติมเพิ่มว่าซั่นเด้โอ้โดยโอ้ดีดีดีเจ้าเอาหยังเฮ็ดใจโดย ยายไพเนาะสวีเดนเพิ่นมีบ้านหลายไปเด้อน้องเป็ดโดยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอวยพรให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิ่งคลิปให้โอ้โดยโดยโดย บ๊ายบาย พี่สู้เนาะโดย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  ไปเด้ออ้ายไข่เด้อไปหาอันนั้นเพิ่นแหน่โอ้อ้ายไข่ยังอ้ายไข่ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ แจ็คเก็ตเนาะ คิดฮอดเด้อโดยบ๊ายบายเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะคิดฮอดคือกันเนาะ ไปหาเพิ่นแหน่พี่สุอะนะเนาะไปหาอันยายไผแหน่เด้ออ้ายไข่เนาะไปเที่ยวเล่นนำกันสิไปแล้วบ่ว่าซั่นนี่โดย สิไปแล้วเนาะ สิเมือเฮือนแล้วเมือนึ่งข้าวแล้วเด้อขอบคุณพี่ สุหลายๆขอบคุณยายไผหลายๆเลิฟๆเนาะแล้วก็พี่ขันทองเนาะอ้ายไข่เค็มสตูดิโอเนาะ มื้อนี้ก็มา ทุ่งนามาเบิ่งข้าวเนาะอัปเดตเนาะ มาไปเร็วแท้มันค่ำแล้วเด้ <laughs> ทำงานต่อละทุกคนบ่ได้สิไปแล้วบ่ไปเร็วแท้บ่เพิ่นว่าโดยไปแล้ว มันค่ำแล้วน้องมาค่ำโพดมื้อนี้ ผู้ดีจะเมือนึ่งข้าวแด่ เนาะ ว่าสิขึ้นไลฟ์สตรีมหยอกสตรีมญาติอยู่ยังบ่ทันได้ขึ้น โอเคเนาะ เอาฮอด 20 นาทีซั่นๆ เนาะ 20 นาทีแล้วจะปิดไลฟ์เนาะ แล้วเฮาจึงมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะ ในมื้อหน้าเนาะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ก็จะมาทุ่งนาอีกเนาะ บางเทื่อมาเทื่อหน้าข้าวก็สิเป็นห่วงบ่จักหยังวะ อยู่อีกจักหน่อยก่อนว่าซั่นนี่หวา โอ้ โดย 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 อยู่อีกหวา มันค่ำ ย้านผู้บ่าว <laughs> เว้าหลิ้น เว้าหลิ้น <laughs> มันค่ำไวเด้ <laughs> ได้ 20 นาทีแล้วพี่สุ พี่สุ อันนั้นคิดฮอดเนาะ บ่เห็นโดนว่าซั่นเด อยู่อีกจักหน่อยคิดฮอดเพิ่น โดย โดย อันพี่สุ อันขึ้นสตรีมก็ได้บ่เนาะ น้องนี่นะ บ่ได้ขึ้นดนแล้วเด้ ขึ้นได้อยู่หวา โดย กำลังให้เป็ดน้อยไปอันหา อันไปเที่ยวนอร์เวย์เนาะ แล้วเพิ่นจั่งสิไปเที่ยวนำยายไพเด้อ อ๋อ ได้ ได้แม่นบ่ โดย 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 มื้อหน้าสิลองนั่นขึ้นเนาะ แต่ว่าเป็ดคาขึ้นบ้านเป็ดน้อยเด้ อันหาคือกัน อันนั้นก็ได้นะ หาเส้นไซ <laughs> เลยบ่ได้มาขึ้นอันบ้านเป็ดนี่ โดย โอเคเนาะ เมือละเด้อ บ๊ายบาย ขึ้นเลยได้ ได้เนาะ โดย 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 โอเค โอเคเนาะ มื้อสิหาโอกาสขึ้นก่อนเนาะ ขึ้นสตรีมเนาะ ขอบคุณเด้อพี่สุเด้อเนาะ อ้ายไข่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกแล้ว ยายไพก็ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วเนาะ เฮ้ย ขอบคุณหลายๆ ยายไพ พี่สุ เลิฟๆ เนาะ พี่ไข่เค็มเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะเนาะ บ๊ายบายเนาะ อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขหลายๆ เด้อ สุขีมั่งมีร่ำรวยเนาะ สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมาพบกันใหม่เนาะ ในไลฟ์หน้าต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ นานแล้วบ่ได้ขึ้นมาใบมาฝอยเนาะ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ บางเทื่อก็สิหาโอกาสอาทิตย์ละครั้งเนาะ มาฝอยก่อนนะเนาะ มาใบมาฝอยทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงดังโพดบ่จักนี่ <laughs> ขึ้นเลยเนาะ ขึ้นบ้านใหญ่ก็เอาลิง อ๋อ แม่นหวา โอ้ โดย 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 ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อพี่สุเด้อ โดย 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 ขอบคุณหลายๆ เนาะ คำแนะนำดีๆ เนาะ น้องเมือละเด้อ บ๊ายบายพี่สุ บ๊ายบายเนาะ เลิฟๆ บ๊ายบายพี่ๆ ทุกคนเด้อ